สวัสดีครับ jnkpowertoolsonline.com วันนี้ขอนำเสนอบล็อกลมพูม่าขนาด 4 หุนรุ่น AT 5004 แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆของทางร้านเราด้วยนะครับ ครับตัวนี้สินค้าจะเป็นของพูม่านะครับ ขนาดบล็อกจะอยู่ที่ 4 หุน แล้วก็ขนาดของน็อตจะอยู่ที่ 16 มิล ความเร็วตัวนี้จะอยู่ 7,000 รอบนะครับ แล้วก็แรงลมที่ใช้อยู่ที่ 90 PSI หรือ 13.5 CFM เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบล็อกนะครับ บล็อกก็จะเป็นสีเหลือง ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างดีเลย นะครับ สินค้าเป็นของไต้หวันนะครับ เป็นของพูม่า อันนี้จะเป็นตัวปรับ speed จะอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นไกปืน ก็ที่ผมกดด้านบนที่เป็นปุ่มดำตัว F ตัว R นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นให้มัน เดินหน้าถอยหลังหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ง่ายๆครับ ตัวนี้จะเป็นเพจของตัว บล็อก น้ำหนักค่อนข้างหนักเลยตัวนี้ ขนาดจะเป็น 4 หุนนะครับ ตัวนี้จะเป็น lubricator นะครับ เอาไว้ใส่น้ำมันนะครับ ให้มันหล่อลื่นตัวเครื่อง นะครับ เราก็ติดตั้งเพิ่มลงไประหว่างสายลมกับตัวบล็อกนะครับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็น ข้อต่อ ของ copper นะครับ ตัวจะเป็นตัวผู้ นี่จะติดไว้ด้านใต้ตัวนี้ ด้านสีดำตรงนี้ครับ ที่ผมชี้ เดี๋ยวตอนที่เรา test เครื่องเราจะใส่ให้ดูนะครับ ตัวนี้ในกล่องจะมีลูกบล็อกมาให้ทั้งหมด 10 ลูก นะครับ ก็จะมีหลากหลายเบอร์เลย จะมีเบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 เบอร์ 13 เบอร์ 14 เบอร์ 17 เบอร์ 19 22 24 27 นะครับ อันนี้คือ 10 ลูก แล้วตัวนี้จะเป็น ข้อต่อของบล็อกนะครับ ให้มันยาวขึ้น เอาไว้ใช้ในจุดที่แคบนะครับ อันนี้เลย ในกล่องก็จะมี แผ่นระเบิด part นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าตัว part เป็น อะไรยังไงบ้าง อีกหนึ่งแผ่น นะครับ ด้านล่างตัวนี้ผมต่อ ข้อต่อตรงของ copper นะครับ ไปแล้ว มาใส่ เปิดลมเข้า นี่ครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ speed จะเป็นเบอร์ 1นะครับ เดี๋ยว นี่ครับเบอร์ 1เดี๋ยวเราปรับเป็นเบอร์ 2ดู ต้องกดปุ่มลงไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุน อันนี้เป็นเบอร์ 2ครับ ก็จะแรงขึ้นระดับหนึ่ง เดี๋ยวลองปรับเป็นเบอร์ 3อันนี้เป็นเบอร์ 3อ๋อก็นี่ครับ เสียงฟังชัดเลย เบอร์ 4นะครับ เดี๋ยวเราลองเบอร์ 4อันนี้ก็แรงสุด ส่วนปุ่มนี้ที่บอกครับ forward เดินหน้าถอยหลัง นะครับ อันนี้มันจะหมุนสลับข้างกัน อันนี้ครับ อันนี้ปรับกลับ เดี๋ยวเรามาลองถอด บล็อกล้อกันดูนะครับอันนี้ใช้เบอร์19นะครับลูกบล็อกเบอร์19เดี๋ยวเราจะใส่ลูกบล็อกเบอร์19เดี๋ยวเรามาลองถอดล้อกันดูครับ อันนี้เราใช้กับปั๊มลมแค่แรงเดียวนะครับ อันนี้หมุนออกเลยทีเดียว เดี๋ยวลองอีกน็อตอีกตัวฮะ นี่ออกเลย ไม่ยากนะครับใช้กับปั๊มลมหนึ่งแรงได้นะครับ เดี๋ยวเราลองสลับด้านใส่กลับเข้าไป นะครับ ใส่กลับเข้าไป นี่ปั๊มยังไม่สตาร์ทเลยนะครับเรายิงเข้ายิงออกนะฮะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนใครสนใจสินค้าก็เราจะทิ้งรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนี้นะครับยังไงคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ